それで、王女は一体どんな風に亡くなるのじゃ？
ふつかごの早朝、アーケン。
หลังจากที่ไคตัดสินใจที่จะเป็นผู้กล้าด้วยการช่วยเหลือองค์หญิง แต่ปัญหาก็คือเขานั้นไม่รู้จุดเกิดเหตุว่าองค์หญิงนั้นจะถูกไฮด้าโจมตีที่ไหน ในตอนนั้นเซรันก็ได้เข้ามาในห้องนี้ พร้อมกับที่บอก ฉันได้ไปสืบสวนเรื่องแผนการขององค์หญิงมาแล้ว แต่มันนั้นมีแต่ข่าวที่เปล่าประโยชน์ ไคที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามกับเซรัน นี่นายตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ไปสืบเรื่องขององค์หญิงแบบนั้น เซรันก็บอก ฉันตั้งใจจะพบกับองค์หญิงแบบชะตาฟ้าลิขิต โดยการจะเข้าไปช่วยเหลือเธอในขณะที่เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เหมือนกับพระเอกขี่ม้าขาวอะไรแบบนั้น ไคที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ที่เซรันคิดแผนการเหมือนกับเขาแบบเป๊ะๆ เซรันที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยจะพอใจ นี่แกคิดจะชิงตัดหน้าฉันอย่างนั้นหรอ ถ้าแกคิดจะเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวไปช่วยเหลือองค์หญิงละก็ แกจงไปต่อคิวข้างหลังฉันซะ ไคที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้อธิบายให้กับเซรันฟังว่าในตอนนี้องค์หญิงนั้นตกอยู่ในอันตรายจริงๆ จากคำทำนายของซาเลส ซาเลสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เออออตามน้ำไป จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้แอบสะกดรอยตามขบวนรถม้าขององค์หญิงที่กำลังจะเดินทางไปที่นอกเมือง อูรูสานั้นก็อยากจะรู้ว่าพวกไคคิดจะติดตามองค์หญิงแบบไหน เพราะถ้าหากเข้าใกล้เกินไป พวกเขาก็จะถูกมองว่าเป็นศัตรู ซาเลสที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เธอนั้นมีวิธีอยู่ พอพูดจบซาเลสก็ได้จำแลงร่างเป็นเหยี่ยว ซึ่งตัวจริงของซาเลสก็คืออัญมณีที่ติดอยู่กับดาบ ฉะนั้นแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของเธอสามารถจำแลงเป็นอะไรก็ได้ อีกทั้งสายตาของเธอก็ยังเชื่อมต่อมาที่อัญมณีที่ติดอยู่กับดาบอีกด้วย นั่นก็เลยทำให้พวกไคสามารถมองเห็นภาพได้แบบเรียลไทม์ เซรันที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกอิจฉาไคที่มี skill แอบมองคนอื่นแบบนี้ ลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าก่อนหน้านี้เซรันได้ไปแอบดูพวกเธออาบน้ำหรือเปล่า เซรันก็บอกฉันก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่หรอก แต่ก็ถูกไคนั้นห้ามเอาไว้ ลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจที่ความลับของอูรูสะยังไม่ถูกเปิดเผย แต่ในตอนนั้นไคก็ได้พูดขึ้นมาว่า เรื่องปานที่บั้นท้ายของเธอน่ะหรอ อูรู